สวัสดีครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปพิเศษนะที่ผมแยกทำต่างหากนะครับ เครื่องนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เครื่องนี้เนี่ยผมบันทึกคลิปไปประมาณสัก 2 ตอนนะครับ ก็ยาวมากนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มีความพิเศษอยู่นะครับ ก็เลยแยกทำคลิปมาต่างหากนะครับ เครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้มาในอาการที่มอสเฟตระเบิดนะครับ น้องเขาบอกว่าน้องเจ้าของเครื่องนี่บอกว่ามอสเฟตระเบิด พอใส่มอสเฟตชุดนี้เข้าไปนะครับ ทั้ง 12 ตัวเนี่ย ระเบิดหมดเลยนะครับ ทำให้เครื่องติ๊กทำงานก็ระเบิดนะครับ แล้วผมก็มาทดลองด้วยตัวเองนะครับ ระเบิดยังไง ระเบิดลักษณะนี้เลยนะครับ เนี่ยเลยนะ เนี่ย ไม่ระเบิดธรรมดานะครับ ระเบิดกระจุยออกอย่างนี้เลยนะครับ แยกออกเป็นสองส่วนเลยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ตัวเดียวนะ เนี่ยลักษณะนี้เลย อันนี้ผมทำระเบิดเองนะครับ ระเบิดกับตัวผมเองเลยนะ ลักษณะนี้นะครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับ เครื่องนี้ซ่อมเสร็จแล้ว เดี๋ยวดูอาการที่ เดี๋ยวดูเครื่องที่ซ่อมเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ เปิดนะครับ เปิดเรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้ จะเป็นระบบติ๊กนะครับ จะสั่งให้เครื่องทำงานจากหน้าตู้นะ ก็จะมีตัวสวิตช์ให้ช็อตตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มกดนะ พอกดเสร็จเนี่ย ก็จะมีระบบไฟอาร์คที่อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็หลอดไฟก็จะติดด้วยประมาณนี้นะ ให้ดูกันนะครับ เอา3 2 1นี่ครับ ประมาณนี้นะครับติดแล้วนะ นี่ครับ ติดแล้วนะ เดี๋ยวเอานี่ออกนะครับ เอาหลอดไฟออกนะ นี่ครับ เราต่อหลอดไฟไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าไฟเนี่ยกระแสไฟจะแรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องติ๊กเนี่ยไม่ควรที่จะใช้มิเตอร์ วัดที่หน้าตู้ตรงนี้นะครับ ลองดูใหม่นะครับ ติ๊กทำงานแล้วนะ นี่ครับ โอเค ติ๊กทำงานเรียบร้อยนะครับ ระบบเขาทำงานเรียบร้อยนะ คราวนี้มาดูตัวเสียครับ ตัวเสียเนี่ยก็คือหม้อแปลงตัวนี้ หม้อแปลงตัวนี้เสียนะครับ หม้อแปลงตัวนี้ เอาเสียบใส่ลงไม่ได้เลย เสียบใส่ลงปั๊บนี่ มอสเฟตระเบิดนะครับ มอสเฟตระเบิดจากการที่น่าจะวงจร OC ไม่ทำงานนะครับ ไอชุดวงจรไฟ 300 ต่อ 1นี่ไม่ทำงาน ซึ่งผมก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วเสร็จเนี่ย ผมลองไม่ได้ นะครับ ผมลองไม่ได้ว่าทำงานได้หรือไม่นะครับ การที่จะลองก็คือต้องเอาหม้อแปลงตัวนี้ใส่เข้าไป แล้วเปิดอีกครั้งสั่งให้ติ๊กทำงาน ถ้าติด OC ก็คือชุดนี้ไม่เสียแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ไม่กล้าลองเลย คราวนี้ผมก็มีอีกหนึ่งเทคนิควิธีการที่จะมาทดสอบว่าผมค้นหายังไงว่าหม้อแปลงเสียนะครับ เอาปกติเครื่องทั่วๆไปก่อนนะ เครื่องทั่วๆไปเนี่ยถ้าหม้อแปลงเสียลักษณะอย่างนี้นะครับเปิดปั๊บสั่งให้เครื่องทำงานเขาจะติด OC ครับ เราก็ลองถอดสายหม้อแปลงออกทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้นนะครับก็ปกติเครื่องจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่เนี่ยผมก็ลองด้วยการถอดหม้อแปลงออกทีละเส้นทีละเส้นเผอิญว่าเส้นนี้เส้นสุดท้ายครับที่ถอดออกแล้ว ไม่ระเบิดนะครับประมาณนี้ครับถอดออกถอดออกถอดออกก็ระเบิดก็ระเบิดก็เลยทำให้ เสียตัวมอสเฟตนี่ไปเยอะเหมือนกันเนี่ยลักษณะนี้ครับ ลองจนตัวสุดท้ายจนถึงระเบิดอ่ะคราวนี้ เรามีชุดนี้แล้วครับเรามีชุดนี้นะ เรามีชุดนี้มาช่วยชีวิตนะครับชุดนี้ผมได้รีวิวไปบ้างแล้วนะครับตัวนี้มีประโยชน์อย่างมากนะครับใช้งานได้ดีด้วยแล้วก็เช็คชุดหม้อแปลงระเบิดแบบนี้ได้ด้วยนะครับหม้อแปลงเสียแบบนี้ด้วย อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คกันครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนมุมกล้องหน่อยนะ โอเคครับ เราก็ซ่อมตามขั้นตอนของเราทุกอย่างนะครับให้เรียบร้อยนะจนมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับขั้นตอนที่เราจะสอบว่าบอร์ดเราเนี่ยทำงานได้ไหมก็คือเราจะต้องถอดตรงนี้ออกก่อนนะครับถอดตรงนี้ออกนะ ถอดออกปั๊บ สมมุติว่าตอนนี้เขาปกติของเขาแล้วนะครับ เราก็เอาหลอดไฟมาเช็คตรงนี้เอาหลอดไฟมาเช็คนะครับ เช็คทีละชุดทีละชุดแบบนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้นะอันนี้ผมต่อไฟจริง300อยู่นะ ยังไม่ได้ใช้ เจ้าตัว supply ตัวนี้นะครับตัว DC ตัว DC ตัวนี้ยังไม่ได้ใช้นะ ผมต่อไฟจริง300นะเปิดปั๊บ เครื่องก็ยังไม่ทำงานนะ ผมก็จะสั่งให้ติ๊กทำงานนะครับหลอดไฟก็จะติดปกตินะ3 2 1เนี่ยครับอันนี้ถือว่าเครื่องปกติทุกอย่างนะ เนี่ย ปกตินะครับ แล้วเราก็ เช็คชุดนี้ด้วยชุดนี้จะเป็นระบบติ๊กครับที่ต่อลงไปที่ติ๊กนะ เนี่ยตัวนี้นะจะต่อไปที่ติ๊ก เขาจะไปที่บอร์ดติ๊กโดยตรงนะครับตัวนี้นะ ส่วนติ๊กก็จะไปที่หน้าตู้ปกตินะครับ ก็ลองดูนะครับ3 2 1ประมาณนี้นะ อันนี้ถือว่าเครื่องทำงานได้ปกติแล้วพอปกติเสร็จในขั้นตอนปกติเนี่ยเราก็จะ เช็คหน้าตู้เช็คไดโอดหน้าตู้แล้วก็ต่อหม้อแปลงตรงนี้ลงไปนะครับผมก็จะต่อลงไปนะไอ้ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่นะ ให้ดูว่าเครื่องเขาทำงานปกตินะครับ ตอนนี้ยังเป็นหม้อแปลงยังเป็นไฟ300อยู่นะครับ เปิดนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนวิธีการทดสอบนะ ถ้าหม้อแปลงไม่เสีย ชุด OC ชุด300ต่อ1ไม่เสียนะครับถ้าช็อตก็จะติด OC ก็ทำงานต่อไม่ได้แต่ตอนนี้หม้อแปลงตัวนี้เสียผมถอดออกแล้วนะเอาลองดูนะครับ3 2 1ปกตินะก็จะมีไฟลงไปที่ติ๊กอะไรต่างๆก็ออกหน้าเครื่องธรรมดานะครับ คราวนี้ ผมจะใส่หม้อแปลงเข้าไปครับใส่หม้อแปลงเข้าไป ใส่เข้าไปเลยหม้อแปลงชุดเนี้ย ใส่เข้าไปนะครับไอตัวสุดท้ายนะใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปนะครับ แต่ว่าผมจะต้องถอดชุดไฟ300ออกนะ เนี่ยผมจะถอดชุดไฟ300นี้ออกนะครับน่าจะพอมองเห็นอยู่นะ เนี่ยผมถอดชุดไฟ300นี้ออกแล้วก็จะใช้ชุด DC to DC ของเราชุดนี้แทนนะครับชุดนี้คือ120โวลต์จ่ายได้สูงสุด120โวลต์ ชุดนี้จะมีระบบป้องกันการตัดนะครับก็จะเหมือนกับชุดหม้อแปลง300ตัว1ถ้ามีอะไรช็อตนี่ตัวนี้เขาจะตัดให้นะครับเราก็ใช้ความสามารถของตัวนี้อันนี้ในกรณีที่ตัวนี้เสียนะครับคือเราไม่รู้เลยว่าตอนนี้อะไรจะเสียนะครับเราจะมา test load ตรงนี้นะครับ test บอร์ดตรงนี้ test หม้อแปลงให้ออกที่หน้าตู้ไปเลยนะครับอ่ะผมก็จะ เซตไฟนะครับเราก็ตั้งเซตตรงนี้นะครับกดปุ่มที่3แล้วก็เพิ่มลดตรงนี้ได้นะครับตอนนี้อยู่ที่120โวลต์ นะครับแล้วก็1แอมป์เอากระแสแค่1แอมป์พอนะครับอ่ะลองดูนะอันนี้ปล่อยไฟ300เข้ามาจากนี้120โวลต์นะครับเข้ามาปั๊บแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ คราวนี้ผมก็ใส่เจ้าตัวหม้อแปลงที่เสียนะ ตัวนี้เสียใส่เข้าไปเลยนะครับ ปกตินะถ้าใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเราปล่อยไฟ300โวลต์เข้ามาแล้ว เขาจะเกิดการระเบิดแล้วก็ช็อตเลยนะครับถ้าชุด OC ชุดหม้อแปลง300ถึงทำงานได้ก็จะติด OC แต่เนี่ยเขาอาจจะทำงานได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับอ่ะคราวนี้ เปิดเครื่องครับเปิดเครื่องให้ไฟเข้าปกติทุกอย่างนะครับแต่เราไม่ใช้ไฟ300เท่านั้นเองนะครับอ่ะเปิดนะ3 2 1ปึ๊บ ผมเปิดเรียบร้อยแล้วนะ เปิดเสร็จ ผมจะปล่อยไฟ120โวลต์เข้ามาเลยครับไม่ต้องกลัวระเบิดนะ สังเกตดูที่ชุดนี้นะครับชุดนี้นะ ชุดนี้ตอนนี้120โวลต์นะครับ 0.00 แอมป์นะครับ ตอนนี้ปล่อยเข้ามาแล้วนะครับปล่อยเข้ามาแล้วแล้วหม้อแปลงช็อตนะ ผมจะสั่งให้เครื่องทำงานนะครับ3 2 1เนี่ยครับพอสั่งให้เครื่องทำงานชุดนี้โหลดไฟกระแสลงโหลดโวลต์โหลดกระแสลงนะเหลือ 12.4 กินกระแสไปที่ 4.7 แอมป์ครับ ก็คือตัวนี้ช็อตตัวนี้ช็อตนะครับ อันนี้คือใช้ตัวนี้ให้เกิดประโยชน์นะ ถ้าปล่อยชุดไฟธรรมดาเข้าไปตู้มนะครับ อีกรอบหนึ่งนะตอนนี้120โวลต์นะครับ3 2 1ปื๊ดเข้าไป ตกนะครับไฟตกเลยนะครับ ถ้าทำลักษณะอย่างนี้ก็แสดงว่า มีอะไรช็อตนะครับ คราวนี้ผมจะเอานี้ออกนะเอาออกปกตินะ แล้วก็จ่ายไฟปกติเหมือนเดิมนะครับ120โวลต์ใช้ชุดนี้จ่ายเข้ามานะครับลองดูครับ120โวลต์จะทำให้หลอดไฟนี้ติดได้ไหม3 2 1ปึ๊ดนี่ครับเนี่ยติดนะติดจะไม่สว่างมาก เราทดลองอย่างนี้ครับถือว่าทำงานได้แล้ว หลักที่เหลือล่ะ หลักที่เหลือ หลักหนึ่งนะ ลองดูเลยครับ3 2 1ปึ๊ดทำงานนะครับ เนี่ยทำงานนะครับทำงานนะเนี่ย เราเช็คได้เลยครับเช็คได้ปกตินะ ปกตินะครับ กระแสอาจจะไม่พอนะครับ กระแสตัวนี้อาจจะไม่พอเราก็ปรับกระแสเพิ่มนะเดี๋ยวผมจะปรับกระแสเพิ่มนะครับ สัก2แอมป์ เขาอาจจะกินแอมป์เยอะนะครับ เอา2แอมป์นะครับ2แอมป์แล้วนะ120โวลต์นะครับจ่ายเข้ามา ปื๊ดนะครับ เนี่ย120โวลต์ ใช้งานได้ทุกอย่างครับเนี่ยปกตินะเนี่ยปกติ เราเช็คได้ถึงขั้นตอนนี้ก็ถือว่าบอร์ดบนนี้ สมบูรณ์นะครับ แล้วเราก็ เสียบเข้าไปเลยผมจะเสียบเข้าไปเลยคราวนี้เสียบเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็ต่อเหมือนเดิมถ้าทำงานได้ไฟจะติด ถ้าเขาทำงานได้ไฟจะติดแต่อย่าลืมว่าอันนี้เสียอยู่นะอันนี้เสียอยู่ถ้าเช็คไฟ300ตู้มทันทีครับเปิดนะครับคราวนี้เปิดปื๊ดเข้ามา หลอดติดไหมลองดูตรงนี้นะ3 2 1ปื๊ดเนี่ยไฟตกครับเหลือ17โวลต์กินไป7แอมป์ แล้วตัวนี้ไม่ติดโอเคเราเช็คได้ด้วยวิธีการนี้นะครับคราวนี้ผมจะเอาสายนี้ออกนะครับคราวนี้เอาสายนี้ออก ถ้าเรารู้อาการแบบนี้นะครับเราก็ ต้องเช็คเราต้องยอมเสียเวลาเช็คด้วยวิธีการนี้นะครับ ผมจะเอาสายหม้อแปลงออกตัวสุดท้ายนะครับเอาออกแล้วนะเนี่ยออกเรียบร้อยนะครับ ออกให้เห็นเลยนะ เรียบร้อยครับเปิดไฟนะ เปิดไฟเข้ามานะครับ120โวลต์จ่ายปึ้งเข้ามานะครับเรียบร้อยแล้วนะ เอา3 2 1ปึ๊ดเนี่ยหลอดไฟติดครับปกติแล้วนะ นี่ครับ สรุปนะครับ สรุปว่าตัวนี้ก็สามารถจะเอามาใช้ประโยชน์ในการตรวจเช็ค มีอะไรช็อตในวงจรได้นะครับเพราะว่าตัวนี้จะตัดวงจรทันทีเลย กรณีนี้จะเจอได้น้อยอยู่นะครับ เจ้าตัวชุดหม้อแปลง300ตัว1นี่เสีย นะครับแต่ก็เจอนะครับถ้าเจอลักษณะแบบผมนี่มันจะระเบิดแบบสุดๆเลยนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรตัดนี่ครับ ไม่มีอะไรตัดระเบิดลักษณะนี้เลยครับกระจุยออกมาเลยนะ ที่มันประกบกันเป็นตัวอย่างเงี้ย แตกออกมาเลยนะครับก็ลองดูว่ามันจะรุนแรงขนาดไหนแล้วเสียไปทั้งหมดเป็น10 ตัวเลยในครั้งเดียวนะครับ ก็โอเคครับคลิปนี้ ผมมีทำเต็มๆอยู่นะทำเต็มๆซึ่งไม่เกี่ยวกับคลิปนี้เลยนะครับคลิปนี้ผมเน้นเฉพาะในส่วนของ การทดสอบด้วยเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็ในกรณีที่หม้อแปลงช็อตแล้วว่า OC เนี่ยวงจร300ตัว1หรือวงจร protection เนี่ยไม่ทำงาน ก็จะทำให้เกิดความเสียหายมากซึ่งทำไม่ทำเราไม่รู้ครับคราวนี้เราไม่รู้ได้เลย ผมก็ ลองจนมันระเบิดจนหมดนี่แหละครับถึงได้รู้ว่าไอ้หม้อแปลงนี่มันเสีย ปกติเคยมีอยู่คลิปหนึ่งที่ซ่อมนะครับคลิปหนึ่งที่ซ่อมนะหม้อแปลงเสียครับหม้อแปลงเสียใส่ลงไปเขาก็ติด OC เท่านั้นเองก็ มอสเฟตก็ไม่ได้ระเบิดอะไรนะครับ หรือ IGBT ก็ไม่ระเบิดเพราะว่าชุด protection เขาทำงานได้ครับ แต่เนี่ยชุด protection ก็ทำงานไม่ได้ ก็ระเบิดอย่างรุนแรงประมาณนี้ครับ ก็ทำให้เป็นเหตุว่าเราต้องสูญเสียนะครับ แล้วมีวิธีการไหนที่เราจะตรวจเช็ค ซึ่งตอนนี้ถามว่าผมมีวิธีการตรวจเช็ค OC ตรงนี้หรือยัง เช็คไอตัว protection ตรงนี้ทำงานได้ไม่ได้ ผมยังไม่มียังไม่กล้าลองเลยนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนหม้อแปลงเข้าไปแล้ว ถ้าจะลองก็คือต้องเอาตัวนี้ใส่ ถ้าทำงานได้ก็ติด OC ถ้าทำงานไม่ได้ก็ระเบิดอีกประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวถึงคลิปต่อไปจะหาวิธีทดลองนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไอตัววิธีการหลักการตรวจซ่อมตรงนี้ด้วยนะครับ อาจจะเสียเวลานิดนึง ถ้าใครมีระบบภาคจ่ายไฟนอกอย่างนี้นะครับ จ่ายไฟนอกอย่างนี้นะ ก็จ่ายเข้ามาในส่วนนี้นะครับ เนี่ย ภาคจ่ายไฟนอกจ่ายเข้ามา เช็คแบบที่ผมเช็คนี่แหละ เช็คชุดไดโอดชุดหม้อแปลงก่อนนะครับ ซึ่งปกติที่ทำคลิปมาเนี่ย เราไม่ค่อยได้เช็คไอตัวหม้อแปลง หม้อแปลงมันเช็คไม่ได้นะครับ เราก็เช็คได้แค่ไดโอดช็อตไม่ช็อตเท่านั้นเอง แต่ตัวนี้หม้อแปลงเสียอย่างแรงเลยนะครับ อย่างรุนแรงเลยนะ ใส่ไประเบิดตุ้มตุ้ม2รอบ3รอบ ผมก็อ่ะลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ